สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เฟิร์ส Studio บ้านนอกครับ มื้อนี้มาตึกแหหน้าฝายครับผม กับพรานตุบคือเก่าครับผม
สวัสดีพี่น้องป้องปายครับผม
ครับ กับพรานปิง EDM Channel ครับ
สวัสดีครับผม
หมานบ่หมานกะมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาหา เฮาบ่ได้มาเอาเนาะพี่น้อง กะบ่รู้ว่าสิหมานบ่หมาน
อยู่ตายแห <laughs> ตายแห
ลองเบิ่งครับ เทื่อมันหมานครับผม จากที่คลิปที่แล้วเฮาพากันไปหว่านแหนกมาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เฮากะเบิดความคิดอีกแล้วพี่น้อง อยากมันฮ้อนเนาะ อยากลงน้ำ สั่นพรานตุบว่ามันมีเวียกครับ เดี๋ยวไปลองชมกันครับผม ไปแล้วครับพรานตุบ พรานตุบว่าต้องไล่มันก่อนบ่พรานตุบ ผมก็สิลงไปนำเนาะครับเนาะ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเด้อครับผม เพราะว่าผมใส่โทรศัพท์ถ่ายนะพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์หลุดมือเป็นบ่ได้ครับ เอา เฮ้ย ไปแล้วครับพี่น้อง เอ้า คือขี้ไล่แต่พรานตุบ หว่านแหได้ยังไงมันพันจอม โอ้ย หว่านยังไงให้มันพันจอมเว้ย ถืกบ่อยู่นี่ ไปแล้วพี่น้อง ดอกแรก น้ำก็บ่ขุ่น
ตัวนี้มันใหญ่มันมูเลย
บ่
โอ้ สิกินได้ปะ
ต่ำบ่เลย ตึกตึกบ่ โอ้ย แต่เก่าคันมันถืกมันก็ต้องขาววาบเลยเด้อนะ เป็นไงครับ พรานตุบ ว้าว <laughs> บักหอย หอยจูบกับเหือ โอ้ย นี่สิล่ะพี่น้อง การหาอยู่หากินมันก็ต้อง เห็นอยู่บ่เมื่อกี้นี่
บ่
หว่านเซา อ๋อ เอาพี่น้อง บาทแรกก็ลองแหว่องฟอร์มมันเบิ่งซื่อๆ บาทแรกเนาะ โอ้ ขี้หินออกในก้อนนี่มันทรงไงวะ พรานตุบหว่านเซาซื่อพี่น้องเมื่อกี้นี่ สิแก้มือใหม่ก่อน บาทนี่ พุ้นละ ควรสิอยู่ปากน้ำไหลพุ้นละ <laughs> รักกะกันพุ้น ผู้สาวกับแม่นพี่น้องพุ้น พุ้นไปแล้วพุ้น เย็ดเค มีฮอดผู้สาวมาเบิ่งครับ คันผู้สาวมานี่เฮามาลุ้นนำกันครับผม หมานบ่หมาน เขียนไป มาแล้วครับ
โอ้ย มันก่อยอิ่มสิ
ห่วย โอ้ครับ มันสิไปไส มันก็บ่ได้ไกลเด้ล่ะ นี่ครับ คุณนะ ผู้สาวพี่น้อง ผู้สาวน้อยพี่น้อง โอ้ย ผู้สาวกำลังมาครับ สองคน ผู้สาวหว่านแหนำอ้ายบ่ <laughs> อียะ มันเข้ามืดๆ นี่ เฮาก็แนมบ่เห็น <laughs> ฮะ มันอยู่นำฮ่มๆ นี่บ่ หมู่ใหญ่ปานนั้นมันก็ต้องแนมเห็นแหละเนาะ โอ้ย พี่ ปลาขาวหรือปลาซิว ปลาซิวเลียนหน้าเลียนหลังอยู่นี่เป็นหมู่เลยปลาซิว ปลาซิวพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง ถืกว่าล่ะ กูเห็นแต่ปลาซิว เฮ้ย ถืก ถืก ถืกครับ ถืก ไปเอาถุงเขียวมา ผู้สาวเบิ่งอ้ายหากินหมานเบิ่งโลด เอาเบิ่งอะ อ้ายหากินหมานคือหยังนี่ ผู้น่ะ ผู้น่ะ โอ้ เป็นหมู่เลย เบิ่งพี่น้อง ผู้สาว โอ้ย ผู้น่ะ <laughs> มาเบิ่งพี่ ปลาอ้ายตึกแหได้น่ะ เพิ่นน่ะ เนี่ยพี่น้อง โอ้ ปลาขาวอีไทยเนาะ ขาวอีไทย เตือแม่งาม มันไปส่ำนี้บ่ หมาแล้วเนาะ
มึงว่าไผนี่ มึงว่าไผนี่
เอ้ย ได้เบิ่งหน้าคนดึกตัวครับ โอ้
มีเวียก
มาครับ โอ้ย ของแท้แล้ว อันนั้น เอาพวกอ้ายไปพิจารณาเด้อนี่ หาปลาเป็นอยู่เด้นี่ โอ้ แน่นอน แน่นอนพี่น้อง พรานตุ๊บ บ่สมกับว่าเกียร์เขามาดี
โอ้
ครับ ผู้สาวก็ โอ้ย ถ่ายรูปอยู่เนาะ สะออนเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้เนาะ เนาะ มันยังอีกบ่นี่
มันยัง
โอ้ แน่นอนเลย พรานตุ๊บมีแต่แม่ มีแต่ตัวงาม ไอ้เฮ็ดหลุดมือเลย <laughs> หายากอยู่ ไอ้เหี้ย โอ้ หมานหมานพี่น้อง หมานหมาน
หีบหนึ่ง
หีบหนึ่งอยู่ ที่หนีก็ตำบักหุ่งอิ่มอยู่นี่ แน่นอน แน่นอน
ตัวน้อยกว่านั้นก็มีแล่น
บ่ มันก็หว่านบ่ขวมเบิดดอก ถืกอยู่ ถืก โอ้ มีปลาสูตรก็มีว่ะ โอ้ พี่น้อง โอ้ หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้อยู่หมอนี่ เนี่ยครับ วิถีชีวิตเนาะ บ่มีเวียก ฮะ บ่ ก็สิแม่นเด็กน้อยส่ำนี่ หนุ่มเด้ เฮ้ย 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 ดี เฮ้ย บ่แม่นแม่นอยู่ บ่ เขาคุยแล้ว โอ้ มันอยู่นำหมู่ โอ้ ฮะ เฮ้ย เขาเถอะ เขาก็เซี่ยวเขาเจ้าไปครับพี่น้อง อย่าด่านะครับ เฮ้ย
ด่าเนาะ
แล้วตัวหนึ่ง ตัวระดับ โอ้ ติ บ่ มันน้ำแห้งคักกว่านี้เนาะ ตุ้ม ซ้ำใส่หนังได้ ซุ่มนี่ ให้คนซุ่มนั่นเขายังได้นี่วะ พี่น้อง หมานอยู่ตัว ตานี่บ่หมานอยู่ตัวนี่
ตุบแล้วบ่
เออ โอ้
เสีย
โอ้ย คนบ่มีผู้สองคน หมู่หากิน หมู่นี่ ไม่มีกูก็สิมากู บ่เห็นกู โอ้ บุญ โอ้ ถืกพี่น้อง ถืก ปลาสูด ปลาสูด โอ้ วานว่าเบิ่งบ่ทันว่าปลาสูด วานว่าแตก บ่แตกอยู่ แต่ว่ามันบ่อน <laughs> ถืกปลาสูดใหญ่เสยวะ ปลาสูดพี่น้อง ปลาสูด โอ้ย มันก็หมานอยู่ เฮ้ย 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 เฮ็ดดีๆ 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 โอ้ โอ้
ย
โอ้
ดีๆ ได้ผู้ถือนะ
ได้การ ได้การ เบิ่งผู้สาวพุ่นนะ
โอ้ จะได้กินปลาหน่อย ผู้สาวก็ได้เนาะ
เพีย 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 เบิ่งอ้ายได้ เพีย เพีย
เบิ่งเนี่ยปลาเขาได้
เบิ่งเนี่ย พี่ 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 ปลาอ้ายได้นะ เออ ไปบอกเด้อว่าอ้ายนั่นตึกแหอยู่ไฟ บอกแม่โลด มันเรื่องนะ
เดี๋ยวอยู่ไปหากินเก่ง
เออ
ในบ้านนี่ละ ย่างไรร้านอยู่บ้านปลาโดยไว้ดิ
เออ
ปลาโดยติดด่าง มึงก็นั่นแหละความรักแถวนี้ก็เลยเนาะ
เออ นี่ไปหาเงิน สิไปเงินหยังเนาะ พี่น้อง เฮาตึกแหพร้อมแซวสาวไปนำแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย กวนเขาอะไร <laughs> ก็ย่านเขา ก็ย่านดราม่าอยู่แหละพี่น้อง บ่ต้องกันนั่นดอก กวนน้องเขาเจ้าหลาย โอ้ย เอาไป บ่ มึงก็ย่างลงมา มึงก็ว่ามีส่วนร่วมนำหมู่เนี่ย มึงมานั่งขี่มาดอยู่เถอะ สิเป็นมือกล้องให้ดอกคลิปนี้ มือถือของ ไปครับ เดี๋ยวลุ้นไหม ว่านเดาๆ ซื่อๆ ก็ได้วะนี่แม่ โอ้
เดาจังได๋
เห็นอยู่บ่ เห็นตัวมันอยู่บ่
เห็นแล้วเนาะ
เธอ ไปแล้วครับ บ่เห็นตัวครับ บ่เห็นตัว ว่าซั่น ว่านซาวบ่ เอาอีกแล้ว ว่านซาวอีกแล้ว ปลาสูด
ไข่ นั่นดิ
โอ้ยอย่าว่าถือกเสย บ่ถือกซ้ำ
ถือสุบาทมันก็สิโพดโพด
เออบ่ถือกมีก็มีบาทถือกบาทบ่ถือกเนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องครับผม วานได้สองปากครับสองเทียได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ได้ปลาสูตรใหญ่ครับ
ครับได้ปลาสูตรใหญ่ผุนพันตุบอยู่ผุนครับ
ผมบอกว่าแล้วครับไม้ปลาสูตรไม่ได้ยานี่
โอ้ยอย่ามาคุยอย่ามาคุย ไปแล้วครับผู้สาวกันนี้แล้ว อย่าอยู่ผู้สาวเมีย
เด็กขางไก่ครับ
ผู้สาวหนี้แล้วครับ ยังอยู่ผู้เดียวครับพี่น้องอยู่กับผู้บ่าวคุณ
ว่าครับผม
ไปเฮาบ่ยุ่งคนมีครูเฮาบ่ยุ่ง
เขาอยู่เป็นคนโสดเท่านั้น
เฮายุ่งแต่คนโสดเท่านั้น
แก้วไม่ต้องแก้ว
แล้วเธอจะว่ายังไงล่ะเรามาคบกับเด็กอายุ17คนนี้ไหม
เก้าหาเข้าหัวอีกที
โอ้บุได้มาเฮ็ดแก้วแตกนี่นี่สิวะเนาะ คิดขี่ไล่ท้ายเปียปานนั้นแท้ เอาผ่านตุบผ่านตุบเรียบร้อย โอ้ย
เดี๋ยวมันงุ้มปากคอ
เรียบร้อย <coughs> วานลงผุนนะ ปากน้ำผุนนะ มอง ไปว่านหมองเก้าเฮาแหม่ทุบเท่งหมองเฮาได้ปรากฏแหม่ กลัวอันสิมีป่าอยู่เด้อกลัว
เอาลูกมาลูกมาเขาอีกแล้วโอ้ยยากเอ๊ะ นะผมลูกลูกมาเต็มบ้านเขาเต็ม
ถือกว่า ถือกแต่บักหอย พูดไหมว่า